The DJ playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ5 โมงเย็นกับอีก 23 นาทีนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็เยอะแยะนะคะหลังไมค์นะคะไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันการขอเพลงใดๆก็แล้วแต่บางเพลงก็อาจจะยังไม่ได้เปิดสำหรับใครที่อยากฟัง 14 อีกครั้งเพราะนึกถึงแฟนคนแรกนะคะแฟนเก่าซึ่งวงเล็บเป็นสามีปัจจุบันอ้อมอาจจะยังไม่ได้เปิดให้วันนี้เพราะวันนี้เนี่ย list เพลงเก่ามันเยอะเป็นพิเศษอยู่เหมือนกันนะคะวันนี้ก็ต้องเปิดไม่กล้าบอกเธอเพราะมีคุณผู้ฟังไม่กล้าบอก คนที่เขาชอบหรือมั้งแล้วก็ไม่ได้บอกออกมาว่าเวอร์ชันไหนแต่ล่าสุดพอบอกมาเป็นอัศนีวสันต์ค่ะคุณก็ได้ฟังแล้วนะคะก็มีคนฝากให้กับคุณผู้ฟังเมื่อกี้ก็ได้เอ่ยชื่อเต็มยศกันไปแล้วนะคะอ่ะถ้าขอมามีจังหวะก็เปิดให้ชอบอยู่คนเดียวของน้องอิงต่อกันที่คนจลา Love is Now นะคะแล้วก็17ส่วนชั่วโมงที่แล้วตอนท้ายชั่วโมงตอน เบรกสุดท้ายก่อนที่จะไปฟังข่าวด้วยกันแน่นอนนะคะเราก็ต้องบอกเลยว่าเราไล่ชื่อเพลงให้ก่อนสำหรับคืนที่1แล้วก็ Fireboy นะคะ Fireboy แล้วก็ต่อกันที่โลกใบใหม่อ่ะก็ไล่ๆเพลงกันไปส่วนใครที่อยากฟังอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นจินนี่จ๋าเห็นไหมได้เดี๋ยวจัดไปกินเดี๋ยวจัดไปทิลลี่เบิร์ดรอก่อนอ่ะได้ก็รอกันไปส่วนข้อความคุณผู้ฟังน่าสนใจนะ บอกว่าอันนี้เป็นข้อความที่ส่งมานะคะ บอกว่าทีมงานค่ะ พอยที่แรก 1,500 ไปดูคอนเสิร์ตวันที่19นี้คงไม่ได้ไปเพราะโรงพยาบาลค่าตรวจโควิด 2,500 บาทแพงมากค่ะสอบถาม2โรงพยาบาลแล้วค่ะเสียดายอดเจอนักร้องเลยอยากไปมากค่ะ อีนี่เป็นคนอ่านเจอ เฮ้ยมันไม่น่าจะใช่ว่าเราจะต้องตรวจถ้า 2,500 คงเป็นค่าของ RT-PCR ซึ่งณวันปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีที่ไหน ที่จะร้องขอ RT-PCR แล้วนะคะอ้อมว่ามากที่สุด พื้นฐานคือการตรวจการฉีดวัคซีนที่ว่าจะได้กี่เข็มอันเนี้ยที่เราจะต้องบันทึกลงในหมอพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เปิดให้ดูได้ กับอีกอันหนึ่งที่ก็ยังเป็นเกณฑ์ที่หลายๆที่ก็ยังใช้อยู่หรือว่าส่วนตัวที่ยังใช้กันอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงก็คือตรวจ ATK 24 ชั่วโมงนี่ก็ถึงขั้นต้องเช็คกับทีมงานว่าเฮ้ยขนาดไหนวะต้อง RT-PCR เลยหรือ ก็เลยบอกว่าหลังบ้านเราโทรไปหน่อยเพราะไม่อยากให้คุณผู้ฟังพลาดความสนุกค่ะพอยแรกไป 1,500 คุณเข้าไปได้1คนและเพื่อนอีก1คนไม่อยากให้พลาดความสนุกนักร้องของเรารอแล้วเราไม่ได้พบกับบรรยากาศจัดคอนเสิร์ตริมทะเลที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มานานแล้ว เราอยากให้คุณผู้ฟังไปสนุกเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้เกิดขึ้นคุณผู้ฟังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าหรือทางเราสื่อสารไม่ดีก็เลยได้มีโอกาสคุยกันนะคะว่า มันมีคำว่าให้ตรวจ RT-PCR ก็จริงหรือมันมีคำว่าหรือ ATK 24 ชั่วโมงไง คุณผู้ฟังก็เลยบอกว่าอ๋อหนูตกใจ หนูอ่านไปไม่ถึงหรือ หรืออาจจะเตรียมอ่านหรือไปแต่เป็นรวบตึงไปเป็นและ ก็เลยอาจจะเข้าใจผิดได้เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะคะว่า แค่คุณมีผลวัคซีนเนี่ยเบื้องต้นไปไหนก็เข้าได้แล้วล่ะคุณผู้ฟังในเบื้องต้นเกือบทุกที่เกือบทุกงานเลยนะถ้าคุณได้ผ่านการฉีดวัคซีนกี่เข็มกี่เข็มมันก็จะง่ายขึ้นนะคะรวมไปถึงถ้า ATK ได้อีกสักหน่อยนึงสบายแล้วมันก็ดีกับตัวเราด้วยเราจะได้รู้ว่า เราไปเจอเพื่อนเพื่อนเจอเราต่างคนต่างดูแลตัวเองมาเรียบร้อยแล้วไม่น่ายากจนเกินไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่มี point คุณแลกได้เพื่อตัวคุณเองหนึ่งและพาเพื่อนไปได้อีกหนึ่งตรวจก็ตรวจด้วยกันทั้งคู่โชว์ผลก็โชว์ด้วยกันทั้งคู่ค่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องของคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นวันที่19เตรียมตัวไปสนุกด้วยกันส่วนเรื่องของใครหลายๆคนตอนนี้นะคะพอพูดถึงเมื่อกี้คุณผู้ฟังบอกว่า 2,500 มันแพงจริงตอนนี้เท่าไหร่ก็แพงคุณผู้ฟังจากที่เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่า100 200ว่าใช้ได้ไม่ค่อยคิดเยอะช่วงนี้100 200อาจจะต้องคิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือเป็นเจ้าของกิจการคุณอาจจะประสบกับปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงินและกำลังมองหาทางเลือกหรือว่าตัวช่วยเพื่อมาแบ่งเบาภาระทาง EFM เรามีข่าวดีสำหรับคนที่มีรถนะคะที่อยากได้เงินสักก้อนมาช่วยแบ่งเบาภาระเหล่านั้นถ้าคุณมีรถกำลังผ่อนอยู่แต่ว่ามันมีประวัติการผ่อนชำระที่ดีมาโดยตลอดและอยากได้เงินก้อนคุณไม่ต้องเอารถไปจำนำนะคะเพราะธนาคาร CIMB ไทยเขาออกแคมเปญใหม่ชื่อว่า สินเชื่อบุคคลสำหรับคนมีรถดอกเบี้ย 14% ต่อปีอายุสัญญา 30 เดือนวงเงินสินเชื่อสูงสุดอยู่ที่ 500,000 บาทสำหรับพนักงานประจำและเจ้าของกิจการนะคะไม่ยุ่งยากค่ะไม่ต้องโอนหรือว่าโชว์เล่มทะเบียนไม่มีค่าดำเนินการขอสินเชื่อ สินเชื่อบุคคล Personal Cash ธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีรถสนใจสินเชื่อบุคคล Personal Cash เพื่อรับเงินก้อนสมัครออนไลน์ง่ายนะคะ2ช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ CIMB Thai Online Campaign .com หรือแอดไลน์นะคะ CIMB Personal Loan อ่ะ ก็ฝากบอกกันเอาไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ฟังส่วนข่าวที่น่าสนใจถ้าคุณเปิดไปช่องไหนๆตอนนี้ คอบอลคง happy อะ คอบอลที่อยากดู ที่ได้ดูทุกปีและต้องได้ดูคง happy แต่เอาว่ามีคนจำนวนหนึ่งไม่ happy ไม่ happy เพราะอยากรู้คำตอบว่า เอ๊ะ เราต้องใช้เงินกสทช.ขนาดนี้เลยเหรอ ถูกไหม แต่เดิมอ่ะมันมีข่าวว่า 1,600 1,600 น้ำตาก็ตกในแล้วนะ 1,600 เลยเหรอเอาไปช่วยอย่างอื่นกันไหมวะ คนดูบอลน่ะก็คงอยากดูแหละแต่เชื่อเหอะคนไทยเก่งไม่ได้ดูทางนี้เดี๋ยวก็ดูทางอื่นน่ะมีเวของการได้ดูแล้วมันไม่ได้ดูทั้งประเทศขนาดนั้นถูกไหม มันก็ไม่ได้ทั้งประเทศแต่ 1,600 มันเอาไปทำอะไรได้มั่งเวใช่ปะ อ่ะล่าสุดอยู่ที่ประมาณ600 ก็อ้อมขนาดอ้อมถามคอบอลด้วยกันเนี่ยนะว่ายังไงคอบอลก็บอกมีก็ดูไม่มีก็ไม่ได้ซีเรียสเดี๋ยวหาทางอื่นดูได้600เอาไปทำอย่างอื่นไหมว่าคอบอลยังรู้สึกว่า600เอาไปทำอย่างอื่นไหมช่วงนี้เลยนะคะก็น่าสนใจวิธีคิดดีไอ้ must have กฎเกิดอะไรเขาเนี่ยก็แปลกดีอ่ะก็รอดูกันไปนะคะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเพราะว่าบางทีหลายๆเรื่องมันก็มีการแบบปุ๊บข่าวออกมาก่อนแล้วพอกระแสมันไปทางนี้มันก็อาจจะปรับและเปลี่ยนได้ก็รอดูกันต่อไปนะคะส่วนคุณผู้ฟังที่บอกว่าลางานค่ะพี่เราพูดถึงวันหยุดใช่ไหมลางานไปช่วยล้างบ้าน Big Cleaning ที่ อยุธยาอ๋อก็ถือว่า คือเส้นทางของข่าวกว่าจะมา Big Clean ได้อะมันก็คงผ่านช่วงเวลาแบบอึดอัดกันมาพอควรอะเนาะแต่อย่างน้อยที่สุดการถ้าเราจะเข้าไป Big Clean ได้ก็แปลว่าน้ำลดแล้วทุกอย่างคลี่คลายแล้วก็ยินดีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวไปก่อนและความเขาเรียกว่าจะต้องมาแต่งเติมเสริมกับอะไร สิ่งที่จะต้องเพิ่มเติมดูแลกันต่อไป ก็อาจจะต้องใช้เวลาเนาะ ว่าเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นสดใสและที่สำคัญบรรยากาศของความรู้สึกจะเป็นยังไงเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังที่เดินทางกลับบ้านไปดูแลนะคะ
ใต้โต๊ะทำงาน